สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้มีคลิป pick a card mini มาให้เล่นกันนะก่อนนอนนะคะ ในหัวข้อที่ว่าค่ำคืนนี้นะใครนะคะที่คิดถึงคุณนะแล้วก็ข้อความนะคะที่เขาอยากบอกกับคุณนะ มีข้อความอะไรบ้างนะ มีกองไพ่มาให้เล่นด้วยกันทั้งหมด 4 กองนะคะ วันนี้เริ่มจากกองนี้นะกองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 แล้วก็กองที่ 4 ก็ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงตัวเองนะว่าใครนะคะที่คิดถึงคุณอยู่นะ ในค่ำคืนนี้ ถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเราไปเริ่มกันนะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ ก็คือกองนี้ โอเค เรามาเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกกองที่1กองนี้นะคะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีเนาะของคุณไม่ก็เขานะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะสำหรับคนที่เลือกกองที่1มีพฤษภนะคะ มีมีนกรกฎพิจิกนะ ราศีมีนนะคะ ราศีกัน ราศีกรกฎนะ แล้วก็ราศี มีนซ้ำโอเคราศีกุมนะคะ มีพฤษภเนาะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ กันแล้วก็กุมนะ โอเค มีเลข 14 นะคะ เลข 18 เลข 9 เลข 40 นะ มีเลข 2 เลข 24 เลข 16 นะคะ แล้วก็เลข 10 นะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลย มาดูกันว่าค่ำคืนนี้ใครนะคะที่ คิดถึงนะ คนที่เลือกกองที่1อยู่ มาดูกัน <laughs> ว่าใครนะคะค่ำคืนนี้เนาะที่คิดถึงนะคะ คนที่เลือกกองที่1อยู่ตอนนี้ คนที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่เขาแอบชอบแอบสนใจคุณเนาะบางคนเป็นคนเก่านะคะ เป็นคนเก่าๆในชีวิตเนาะที่คุณกับเขามีการนิ่งเงียบกันไปแล้วได้นะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ ซึ่งคนนี้เป็นราศีเมษก็ได้นะ เป็นไพ่มันขึ้นเป็น Emperor นะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมีอำนาจเนาะเป็นคนนิ่งมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะหน้าที่ตำแหน่งการงานดี บางคนแบบทำงานเป็นข้าราชการทหารตำรวจยศใหญ่ๆ มีคนนับหน้าถือตาอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าในบางคนอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่ทำงานเป็นแบบนำเข้าส่งออกธุรกิจส่วนตัวแบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะโอ้ซึ่งไพ่มันขึ้นสี่เหรียญกับ The Fool นะคะ คือแอนมองว่าคนนี้มีความสนใจคุณอยู่นะตอนนี้นะคะ แล้วก็คุณกับคนนี้น่าจะมีความที่มีอายุต่างกันด้วยนะคะ ในบางคนอาจจะแบบอายุต่างกันแบบ 5 ปีขึ้นไปอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งความสัมพันธ์ของคุณกับคนนี้นะคะ ในบางคนเนาะคือตัวเขาเองเป็นคนที่แอบชอบหรือว่าสนใจคุณอยู่ แล้วก็อาจจะอยากรู้จักอยากทำความรู้จักคุณ ก็ได้นะ ส่วนในบางคนนะคะ คนนี้มีโอกาสที่อาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณกับเขาเคยมีความรู้สึกดีๆให้กัน ไม่ได้เป็นลักษณะที่คบนะคะ แต่จะเป็นลักษณะของความรู้สึกดีๆให้กัน แล้วก็ก็อาจจะมีการนิ่งเงียบหรือหายกันไปอะไรประมาณนี้ มันเลยทำให้คนคนนี้เขาคิดถึงคุณนะคะ ตรงนี้นะ เขาอาจจะคิดถึงความน่ารัก ความสดใส ความเป็นกันเอง ความ friendly ของคุณตรงนี้นะคะ ที่ขึ้นมานะสำหรับคนคนนี้ ซึ่งคนนี้แอนมองว่าตัวเขาเองอะยังมีความสนใจคุณอยู่เนาะ ต่อให้เขากับคุณมีการนิ่งๆเงียบๆกันไปหรือใดๆก็ตามตรงนี้นะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าตัวคุณเองอะมีเสน่ห์ แล้วก็แต่เขาไม่กล้านะคะ ในการที่จะเข้าหาหรือว่าทำอะไรเนาะ เพราะว่าแอนมองว่าตัวเขาเองอะรู้สึกว่าตัวคุณนะตอนเนี้ยไม่ได้เหมือนเดิมแบบที่เขาเคยเจอหรือว่าเคยคุยมาในอดีต เขารู้สึกว่าคุณมีความนิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความ เขาเรียกว่าไง ไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆประมาณนี้ เขาก็เลยกลัวนะคะว่าถ้าเกิดว่าตัวเขาเองมีการทักข้อความมาส่งข้อความมาหรือว่ามีการ take action อะไรบางอย่างตรงเนี้ย คุณอาจจะปฏิเสธเขาหรือว่าคุณอาจจะไม่คุยกับเขาเหมือนเดิมเหมือนที่คุณเคยคุยก็ได้นะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะ มันเลยทำให้ ตัวคนคนนี้เองเขาคิดถึงคุณนะคะ บางคนถ้าเกิดว่าคุณกับคุณพ่อของคุณอยู่ไกลกันนะ เช่น คุณอาจจะอยู่ ต่างประเทศแล้วพ่อคุณอยู่เมืองไทยอะไรประมาณนี้ ก็มีโอกาสนะที่เป็นคุณพ่อของคุณก็ได้นะคะ ที่เขาแบบคิดถึงคุณนะ แล้วก็อาจจะอยากเดินทางไปหาคุณอะไรประมาณนี้ หลังจากที่แบบอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันได้ด้วยเหมือนกันเนาะ ในบางคนนะคะนะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมานะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่า คนคนนี้นะ มีข้อความอะไรนะคะ ที่อยากจะบอกกับคุณนะสำหรับ คนที่เลือกกองที่1นะคะ มาดูกัน ตัวเขาบอกว่าฉันทำผิดพลาด และตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่เนาะ คุณทำให้ฉันเครียดมากมาย ฉันรับมันไม่ไหวอีกแล้วนะคะ ฉันไม่อาจรักคนอื่นได้เหมือนที่ฉันรักคุณนะคะ แล้วก็ฉันเกลียดที่เห็นคุณ ไปอ่อยกับคนอื่นนะคะนะ อันนี้คือข้อความเนาะที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะเนาะ ตรงนี้นะ ซึ่งแอนมองว่ากองเนี้ยบางคนก็คือไม่ได้คุยกันแล้ว หรือมีการนิ่งๆเงียบๆหายกันไปแล้วเนาะสำหรับคุณแล้วก็คนนี้นะคะนะ โอเค มาดูการสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ก็คือกองนี้ว่าใครนะคะที่ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณอยู่เนาะ มาดูกันสำหรับคนที่เลือกกองนี้ ขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะของคุณไม่ก็เขาเนาะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะ มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีราศีมีนนะคะ มีนซ้ำ มีพฤษภนะ มีพิจิกนะคะ มีเมถุนนะ แล้วก็มีมังกรนะคะ มีเมษสิงห์ธนูนะคะ มีนพฤษภนะ พิจิกนะคะ เมถุน แล้วก็มังกร มีเลข37นะคะ เลข24 เลข2 เลข14 เลข11 เลข15 แล้วก็เลข6นะคะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลย มาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เนาะว่าค่ำคืนนี้นะคะ ใครนะคะที่ เขาคิดถึงคุณอยู่เนาะมาดูกัน ค่ำคืนนี้นะคะใครกันนะที่คิดถึงคนที่เลือกกองที่2อยู่มาดูกัน The Tower <laughs> โอ๊ยอะไรเนี่ย <laughs> โอเคคนที่เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะอาจจะเป็นคนที่อันที่หนึ่งเลยนะคือคุณกับเขาเนี่ยบางคนคืออาจจะเคยคบกันเคยเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังกันมาก่อนได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความผูกพันกันมาก่อนได้บางคนเป็นลักษณะแบบเป็นแฟนเป็นสามีภรรยากันแบบนี้เลยเนาะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาอาจจะมีการทะเลาะกันอยู่ตอนนี้บางคนมีการ บ้านแตกไปแล้วหมายถึงแบบคุณกับเขาแบบทะเลาะกันค่อนข้างรุนแรงมากแล้วก็อาจจะมีการนิ่งเงียบกันไปอะไรประมาณเนี้ยได้เนาะกับอีกกรณีหนึ่งคืออาจจะเป็นคนที่คุณกับเขารู้จักกันมานานมากๆมีความผูกพันกันมากๆอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ อยู่ๆอาจจะมีปัญหามีการทะเลาะกันแล้วหยุดนิ่งไม่คุยกันไปเลยอะไรเงี้ยคนนี้คิดถึงคุณนะคะจริงๆตัวเขาเองอะไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ตามนะตรงนี้ที่ขึ้นมานะเขายังมีความรู้สึกดีกับคุณอยู่กรณีถ้าเป็นแฟนเป็นคนคุยหรือใดๆก็ตามที่คุณมีปัญหาทะเลาะกันอยู่มีความไม่เข้าใจกันอยู่และนิ่งเงียบกันไปอยู่ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตัวเขาเองยังรู้สึกดีกับคุณนะมันยังมีความผูกพันนะคะแล้วก็ตัวเขาเองนะยังอยากที่จะกลับมาง้อยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่ว่าคุณและเขาจะกลับมาดีกันได้เหมือนเดิมจะกลับมารักกันได้เหมือนเดิมหรือว่ากลับมาคบกันเหมือนเดิมตรงนี้นะมันมีความคิดถึงนะคะที่ขึ้นมาตรงนี้นะต่อให้ความสัมพันธ์นะตอนนี้ของคุณและเขาแบบมันอาจจะแฮงกันไปอยู่โฮกันแบบไม่คุยกันหรือว่ามีปัญหาอะไรใดๆก็ตามตรงนี้เนาะแต่แอนมองว่าด้วยความที่คุณทั้งคู่อ่ะมันมีลักษณะของความที่อาจจะผูกพันกันมานาน ประมาณนี้มันเลยทำให้คนคนนี้อยากจะกลับมานะคะกลับมาขอโอกาสเนาะกลับมาขอคืนดีเหมือนที่บอกคือยังมีความหวังว่าความสัมพันธ์มันจะกลับมาดีได้เหมือนเดิมเนาะเขาคิดถึงคุณจริงๆนะคะแล้วก็คิดถึงในลักษณะที่แบบอาจจะคิดถึงความดีของคุณคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้เขาอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ยังอยากที่จะกลับมาอยู่นะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะซึ่งราศีที่ขึ้นมาตรงนี้มีราศีเมษเนาะมีราศีกุมนะคะที่ขึ้นมาตรงนี้แล้วคนนี้เป็นคนที่อาจจะค่อนข้างมีฐานะก็ได้เนาะแล้วก็เป็นคนแบบขี้โมโหอะอารมณ์ขึ้นลงง่ายอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่คิดเยอะคิดมากนิดนึงได้นะคะนะคนนี้นะเขาคิดถึงคุณอยู่เนาะในค่ำคืนนี้มาดูกันว่าเขามีข้อความอะไรนะคะที่อยากจะบอกกับคุณนะสำหรับ คนที่เลือกกองที่2นะคะมาดูกัน คุณทำให้ฉันเครียดมากเลยฉันรับมันไม่ไหวอีกแล้วนะคะมันไม่ใช่อย่างที่เห็นหรอกนะ เขาบอกว่าฉันรอคอยที่จะได้พบคุณทุกวันเลยนะแล้วก็ฉันไม่อาจจะรักคนอื่นได้เหมือนที่ฉันรักคุณนะคะนี่คือข้อความนะที่เขาฝากมาบอกกับคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เนาะเราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะก็คือกองนี้นะเดี๋ยวแอนขออนุญาตดู ลัคนาราศีนะคะของคุณไม่ก็เขาเนาะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะมาดูกัน มีพิจิกนะคะ มีเมถุนตุลกุม มีราศีมีนนะคะ ราศีมังกรนะ ราศีกุมซ้ำ ราศีมีนนะคะ ราศีพฤษภนะ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มีเลข 20 นะคะ เลข 39 เลข 24 นะ เลข 14 เลข 2 23 เลข 6 แล้วก็ 21 นะคะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้เนาะ มีพิจิกนะคะ เมถุนตุลกุม มีน พฤษภ มังกร ธนูนะคะ ที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะ โอเค มาดูกันว่าค่ำคืนนี้ใครนะคะ ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 มาดูกัน ใครนะคะที่คิดถึงนะ คนที่เลือกกองที่ 3 อยู่ในค่ำคืนนี้นะคะ ขอดูหน่อย ใครกันที่กำลังคิดถึงคนที่เลือกกองที่ 3 อยู่ ในค่ำคืนนี้ มาดูกัน ว้าย ขอโทษค่ะ <laughs> ไม่อยากจะสับแรงมากนะคะ ก็เลยแบบลื่นไหลไป ขอดูหน่อยค่ะว่าค่ำคืนนี้ใครที่คิดถึงคนที่เลือกกองที่ 3 อยู่ ชุบ 2ถ้วย แฟนคุณหรือเปล่า โอเค สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ คนที่คิดถึงคุณอยู่นะคะ อันที่1 เป็นแฟนคุณที่คุณกับเขามีปัญหา มีการทะเลาะกันอยู่ตรงนี้ บางคนแบบมีการจบ มีการเลิก หรือว่าตัดสินใจบอกเลิกกันไปนะ คนนี้คิดถึงคุณอยู่ได้นะคะ อันที่2 อาจจะเป็นคนที่ เป็นคนคุยก็ได้นะ แล้วก็คุณ คือมันเป็นลักษณะที่คุณกับเขาน่าจะมีการทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกันนะคะ มีการที่แบบว่าอาจจะเถียงกัน หรือว่าไม่ลงรอยกัน แล้วก็ คือเขาเรียกว่าไง เลิกกันไป ด้วยความไม่เข้าใจกัน อะไรประมาณเนี้ย ได้เนาะ คนนี้คิดถึงคุณอยู่ ซึ่งตัวเขาเองอะมีโอกาสนะคะ ที่เดี๋ยวเขาจะมีการส่งข้อความเนาะ กลับมาง้อขอคืนดีนะคะ หรือว่าบางคนน่ะ ถ้าไอ้นี่สุดเลยแบบรู้ว่าบ้านอยู่ไหน หรือว่าอยู่ที่ไหน คุณอยู่ที่ไหน มีโอกาสเนาะ ที่เขาจะมีการเดินทางมาหาคุณนะคะ ตรงนี้นะ ที่ขึ้นมาเนาะ นะ เขาเครียดมากเลยนะคะ กับการที่คุณกับเขามีปัญหา มีการทะเลาะกัน แล้วคุณไม่สนใจเขาเนาะ คุณเหมือนแบบอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาอะไรประมาณนี้ มันทำให้เขารู้สึกไม่ดีมากเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ ที่ขึ้นมาเนาะ ที่ขึ้นมาค่อนข้างชัดนะคะ กับอีกกรณีหนึ่งเลยนะ คนที่เขา คิดถึงคุณอยู่เนี่ย อาจจะเป็นคนที่ คุณมีการพูดคุยกับเขา แต่เขา เหมือนอาจจะไม่ได้มีแค่คุณคนเดียว คือเขาอาจจะมีคนคุยอีกคนนึงด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือนตัวเขาเองกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะเลือกคุณหรือว่าเลือกอีกคนนึงดี อะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งแอนมองว่าสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นคุณนะคะที่ถูกเลือกเนาะตรงนี้นะคะ เพราะว่า ตัวเขาเองรู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะคุยหลายคนเนาะเขาอาจจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะว่าเขาจะเลือกใครเนาะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะซึ่งแอนมองว่าเร็วๆนี้แหละเขาจะมีการตัดสินใจนะคะว่าเขาจะเลือกใครนะคะคุยแบบคนเดียวนะประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะสำหรับคนที่เลือกกองนี้มันมองได้หลายมุมนะคะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะแต่ค่อนข้างเด่นว่าอาจจะเป็นคู่เป็นแฟนหรือคนที่คุณมีปัญหาทะเลาะกันอยู่นี่แหละ คิดถึงคุณอยู่นะคะตอนนี้นะ มาดูกันนะคะว่า เขามีข้อความอะไรนะคะที่อยากจะบอกกับคุณซึ่งราศีตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะจะมีราศีพิจิกนะคะจะมีคนที่ทำงานในโรงพยาบาลก็ได้นะเกี่ยวกับความเป็นความตายก็ได้นะคะขายประกัน ได้หมดเลยเนาะขายของเก่าก็ได้นะ <laughs> ได้หมดนะคะ ประมาณนี้เนาะได้ด้วยเหมือนกันเนาะที่ขึ้นมานะคะโอเคมาดูกันนะคะว่าเขามีข้อความอะไรเนาะที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาอยากบอกว่าฉันหวังว่าจะเอาคำพูดของฉันคืนมาได้เนาะน่าจะมีปัญหาแน่ๆเขาบอกว่าฉันอยากบอกคุณว่าไม่มีสิ่งใดที่จะแปรเปลี่ยนความรักของฉันที่มีต่อคุณได้ คุณคือฝันที่เป็นจริงของฉันเลยนะแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะอัตตาของฉันพยายามหยุดฉันจากสิ่งที่ฉันต้องการจะทำนะคะจริงๆถ้าเป็นคนที่แบบว่าเป็นแฟนหรือเป็นคนคุยแล้วคุณกับเขาแบบมีปัญหาทะเลาะกันอยู่อะไรเงี้ยเหมือนเขาลังเลนะคะว่าจะยังไงดีนะจะกลับมาง้อคุณดีไหมหรือว่าจะจบไปเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้ได้เนาะแต่แอนมองว่าสุดท้ายแล้วมีโอกาสนะคะที่เขาจะมีการตัดสินใจเนาะกลับมาพูดกลับมาบอกนะคะหรือว่ากลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งได้เนาะตรงนี้นะคะที่ขึ้นมานะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ ก็จบไปละเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่4นะก็คือกองนี้นะคะเดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะไม่คุณก็คนที่เขาคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เนาะว่าอยู่ราศีอะไรกันบ้างนะคะมาดูกัน มีกันนะคะมีสิงห์ มีสิงห์ซ้ำมีเมถุขอโทษค่ะมีพฤษภตุลนะมีมีน มีนกรกฎพิจิกนะคะเมถุนกันเนาะแล้วก็กรกฎนะคะมีกันมีสิงห์ สิงห์สองนะ พฤษภตุลมีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็เมถุน กันนะมีเลข18เลข17เลข1นะคะเลข4เลข16เลข3เลข40แล้วก็เลข10นะคะเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยมาดูกันนะคะว่า คนที่เขาคิดถึงคุณอยู่นะในค่ำคืนนี้นะคะคนคนนี้เขาเป็นใครมาดูกัน คนที่คิดถึงนะคนที่เลือกกองที่4นะคะในค่ำคืนนี้เนาะ คนคนนี้เขาเป็นใครคะมาดูกัน คนที่คิดถึงนะคนที่เลือกกองที่4ในค่ำคืนนี้ คนคนนี้เขาเป็นใคร สี่ดาบ 5เหรียญ 4ถ้วย จริงๆแอนมองว่าบางคนน่ะเป็นคนที่คุณกับเขาแบบอาจจะเคยเป็นคนคุยกันก็ได้นะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาอ่ะมันมีการเทมันมีการทิ้งมันมีการห่างมันมีการนิ่งเงียบแล้วมันมีการไม่ได้คุยกันแล้วเพราะมันเป็นสี่ดาบเนาะมันมีการที่ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกเบื่อรู้สึกไม่อยากไปต่อแล้วก็ไม่แบบเขาเรียกว่าไงพอไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แล้วแล้วก็อาจจะมีการห่างหายกันไปอะไรประมาณเนี้ย นะคะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณเนาะคือจริงๆแอนมองว่าเขาน่าจะคิดถึงคุณ หลังจากที่คุณทั้งเขาคุณและเขามีการห่างกันไปแล้วหมายถึงความสัมพันธ์เนี้ยตอนแรกเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงคุณแต่พอมันมีช่วงเวลาที่เขาเริ่มห่างกับคุณไปนานๆแล้วหรือว่าเขากับคุณไม่ได้คุยกันแล้วอ่ะมันเป็นลักษณะที่เขาเพิ่งได้มารู้ว่าเขาคิดถึงคุณประมาณนี้ค่ะสี่ดาบซึ่งคนนี้แอนมองว่าอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเลิกเยอะเลิกมากเนาะเป็นคนมีรสนิยมสูงนะคะแล้วก็เอาใจยากนิดนึงอะไรประมาณนี้สเปคสูงได้เนาะตรงนี้แบบไม่ถูกใจอะไรใครง่ายๆประมาณนี้ได้ เป็นลักษณะประมาณนี้ซึ่งพอคุณกับเขาไม่ได้คุยกันแล้วหมายถึงห่างคุณอาจจะไม่ได้ส่งข้อความหาเขาแล้วมันไม่ได้มีการพูดคุยกันหรืออะไรตรงเนี้ยมันทำให้คนเนี้ยเขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็รู้สึกเสียใจนะคะกับการกระทำบางอย่างในอดีตของเขาคือในอดีตอาจจะเป็นเขาก็ได้เนาะที่คุณอาจจะดูแลเขาตลอดคุณให้เขาตลอดแล้วเขาปฏิเสธคุณอะไรประมาณนี้หรือไม่สนใจคุณหรือว่าปล่อยวางคุณจนสุดท้ายความสัมพันธ์มันมีการนิ่งกันไปแล้วเขามาคิดได้ที่หลังว่าจริงๆแล้วคนที่เขา สนใจคนที่เขาคิดถึงก็คือคุณมันเป็นช่วงจังหวะที่มันห่างไปแล้วนะคะตรงนี้นะแบบคุณกับเขาแบบมันมีระยะทางเข้ามาแล้วมันมีการไม่คุยกันแล้วอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้เขาคิดถึงคุณแล้วเขาอะรู้สึกว่าอยากจะกลับมาหาคุณอีกครั้งนึงอยากจะกลับมาพูดกลับมาคุยกลับมาติดต่อกับคุณอีกครั้งนึงหรือว่าอยากจะกลับมาขอเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณอีกครั้งนึงซึ่งตัวเขาเองค่อนข้างสับสนมากเลยว่าจะทำยังไงดีนะคะเพราะว่าแอนมองว่าคนนี้คนที่เขาคิดถึงคนคนนี้ที่แบบมันมีการนิ่งเงียบกันไปอ่ะ คือตัวเขาเองอ่ะส่องคุณอยู่ตอนนี้นะคือเขาอ่ะมีการส่องมีการดูชีวิตคุณอยู่แล้ว ตอนนี้ที่เขาส่องดูคุณน่ะคือเขารู้สึกว่าชีวิตคุณดีมากเลยหรือว่าคุณค่อนข้างแบบแฮปปี้มีความสุขกับชีวิตมากเลยหลังจากที่ไม่ได้คุยกันกับเขาแล้วมันยิ่งทำให้เขาแบบเครียดนะคะไม่รู้จะทำยังไงเพราะเขารู้สึกว่ามันยากมากเลยกับการที่จะวางแผนหรือว่าหาทางในการกลับมาหาคุณตรงนี้แล้วเขาก็ไม่แน่ใจด้วยว่าณตอนนี้ตัวคุณเองอ่ะมีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วหรือยังหรือว่ามีการพูดคุยกับคนใหม่ๆไปแล้วหรือยังด้วยตรงนี้นะคะนะซึ่งเป็นลักษณะคนแบบนี้นะที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะสำหรับคนที่เลือกกองที่4นะคะโอเคเรามาดูกันเนาะว่าไพ่นางฟ้าข้อความนะคะที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะสำหรับ คนที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะว่าเขามีข้อความอะไรนะที่อยากจะบอก เขาอยากบอกว่าฉันเสียใจเนาะที่ฉันรักษาสัญญาไว้ไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้เลยเนาะ ฉันปล่อยคุณไปเพราะฉันรักคุณนะ แล้วก็เขาบอกว่าที่รักบอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้จากที่ไหนเนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ ทั้ง4กองนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะ อาจจะตรงไม่ตรงหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะ อย่าไปซีเรียสนะคะ ถือว่ามาดูกันสนุกสนุกเนาะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย